สวัสดีค่ะ วันนี้เอาผลงานยืดโคนดัดปลายงุ้มแบบธรรมชาติสุดๆมาให้ชมนะคะ เนื่องจากลูกค้าท่านนี้ได้สไลด์ผมมาค่อนข้างสูงเลยนะคะ นัดจึงแนะนำให้ลูกค้ายืดโคนดัดปลายงุ้มแบบธรรมชาติคล้ายๆกันไดนะคะ เพราะถ้าเอางุ้มเยอะเกินไปลอนจะอยู่สูงนะคะ จะดูลอนเยอะเกินไปนะคะ ทรงนี้ก็เป็นอีกทรงที่แนะนำเลยนะคะ ดูแลง่ายเป่าง่ายเซ็ตง่ายนะคะ แค่เป่ากระจุยกระจายนะคะ ให้แห้งก็พอนะคะ แล้วค่อยมาหวีจัดทรงทีเดียวเลยนะคะ หลังจากเป่าแห้งทันทีก็จะได้ทรงงุ้มสวยประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากเป่าเสร็จแล้วนัทก็จะแนะนำวิธีดูแลให้ลูกค้านะคะ ซึ่งทรงนี้เป่ายังไงก็ได้นะคะ แทบจะไม่ได้ดูแลอะไรเลยค่ะ สาวๆจะทราบกันดีนะคะ ว่าผมธรรมชาติของคนเราถ้าไม่นั่งม้วนนั่งไดนั่งหนีบนะคะ จะไม่มีทางงุ้มสวยเข้าทรงแบบนี้เลยนะคะ แต่หลังจากยืดโคนดัดปลายจากทางร้านเราไปแล้ว ชีวิตจะง่ายสะดวกส